สวัสดีครับ FC นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องคลิปการทำงานนะครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับเอาหลังจากที่ฝนตกแค่ป่าปลายนะครับ ทางตัวแก่ก็ต้องสูบน้ำนะครับ ขึ้นไปใส่อ้อยนะเอา มาดูระบบส่งน้ำของเสียอาร์ตครับนะ กับทีมงาน ไร่จันบงนะครับ เนี่ยโอ้ ดูการส่งน้ำนะครับ เข้าแปลงนะเราจะพาไปดู ยันปลายสายนะครับ ว่าน้ำจะแรงไหมนะครับโดยใช้เครื่องประมาณ4แรงนะครับ เครื่องสูบน้ำ Honda นะ ติดปั๊มนะครับ มาดูแว็กหน่อย เอานี่แว็กครับ สูงก็ประมาณ3 เมตรครึ่งได้นะครับนะ เสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำไหม ไอ้ฝามันหลุดออกอีก ฝามันหลุดออก คิดว่ากลับบ้านไปซื้อเอาเทพันเกี่ยวมาใส่ไป ก่อนบอกเทพันเกี่ยวมาบ่แล้วดอก ตอนนี้ก็ปั๊มมีปัญหานะครับ แล้วตรงนี้เทพันเกี่ยว ไปเราพาไปดูปลายสายนะครับ สายส่งเป็นสายส่ง PE นะครับ นี่นะ ก็เป็นสลอนนะครับ เอา ไป เดี๋ยวจะพาไปดูปลายสายนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูตามปลายสายนะครับ นี่เราวิ่งตามสายไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพันอ้อยของเสียบอยนะครับทีมงานม้าเหล็กนะ โอ้ มา นี่ครับ เอาไกลนะครับนะเป็นกิโลเลยนะครับส่งมานะ FC นะ ไปพาไปดูครับ โอ้โห เดี๋ยวทางยาวเป็นกิโลเลยครับเนี่ย เนื่องจากว่าบริเวณนี้นะครับเจาะบาดาลไม่ได้เลยครับเจาะไม่ออกเลยนะ อ๋อไอ้ตรงที่ปลูกแล้วนะครับอ๋อนี่ค่อยๆโอ้น้ำก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ FC นะครับ เอา ไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ปลูกแล้วนะครับพื้นที่ก็น่าจะประมาณสัก5 ไร่แหละครับนะนี่ปลูกตรงนี้เสร็จนะครับ ก็เริ่มให้น้ำนะนี่นะโอ้ โอ้แรงกว่าเดิมครับแรงกว่าเดิมคราวนี้เอามาดู โอ้น้ำมาเต็มท่อแล้วครับนี่โอ้โห นี่ โดยเป็นการเจาะสายนะครับนะดูนะครับเนี่ย ใส่ paper แล้วก็เจาะสายเลยนะครับนะโอ้เข้าท่านะครับ ผมต้องหามาใช้สักตัวแล้วนะครับนะปีหน้านะ เอายังเป็นฟองอากาศอยู่นะครับเห็นไหมวิ่งลึดๆๆอยู่ใน FC เห็นไหม น้ำยังมาไม่เต็มสายนะครับ นี่ส่งไปถึงโน่นเลยนะครับนะน้ำนะ เอาพาไปดูครับ การให้ระบบน้ำนะครับในช่วงนี้นะครับ ของทีมเท่าแก่นะ โอ้ มันก็หยดอยู่นะครับมันหยดอยู่นะ มาเต็มท่อแล้วครับตอนนี้นะมาเต็มท่อมาเต็มสายแล้วตอนนี้นะครับ ดูว่าน้ำจะพอไหมโอ้ มีรั่วมีซึมนะครับ นะ โอ้ มีรั่วครับมีรั่ว จะเปิดใส่เลยไหมเนี่ย โอ้ แบบเปิดใส่เลยนะครับนะเอา รอเจ้าของเขานะครับมาทำนะโอ้น้ำก็ถือว่าแรงเลยนะครับ FC นะ นี่ครับ โอ้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับปั๊มตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวแว็กนะครับ แว็กขึ้นประมาณ3.50 เมตรแล้วครับนะที่ดูแล้วนะครับ โอ้ เอาน้ำแรงใช้ได้เลยนะครับนะโอ้สุดสายครับ ตรงนี้ก็ได้กินแบบเต็มๆแล้วครับอ้อยนะโอ้สวยแล้วครับตรงนี้นะ กำลังเดินมานะครับทีมเถ้าแก่นะ พี่อาร์ตนะ โอ้ ยังไล่ระบบกันอยู่นะครับนะยังไม่ลงตัวนะ สำหรับทีมงานจันบงนะครับ โอ้ นะดูอ้อยครับนี่อ้อยกำลังเกิดนะครับอ้อยประมาณ2 เดือนนะครับแต่ที่ตัดมานะครับเนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นของ ทีมงานบ้านไก่ชนนะครับนะ มาแล้วขี่รถมาแล้วครับ วิ่งมาหน้างานแล้ว <laughs> น้ำที่ว่าสะดวกเลยนะครับนะโอ้ถ้าเป็นน้ำบาดาลเนี่ยคงโอเคครับอันนี้เป็นน้ำจำกัดนะครับน้ำมาจากบ่อนะ ต้องให้กินก่อนนะครับนะ ถือว่าแรงปั๊มตัวนี้ถือว่าแรงดันดีเลยนะครับนะ เดี๋ยวต้องมีแวกนะครับ แวกอากาศนะครับ โอ้ ถือว่าตรงหัวร่องนี้ได้กินเต็มๆเลยนะครับเนี่ยโอ้ เขียวเลยนะครับนะ มาแล้วตีรถมาแล้วนะครับเสียนะโอ้ จากไกลนะครับต้องขี่รถนะครับมา <laughs> เอาโอเคครับ FC นะครับให้เห็นระบบนะครับการบริหารจัดการนะครับในแปลงของเสียอาร์ตนะครับ ไร่จันบงเนาะ เอาลีลาแต่ละเถ้าแก่ไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวตามต่อในคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปถ่ายอะไร FC ดูต่อนะครับนะคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ